Cinderella เวอร์ชันแคชเมียร์มีครอบครัวพราหมณ์ครอบครัวหนึ่งค่ะ มีลูกสาวและลูกชายอย่างละหนึ่งคน คืนหนึ่งเนี่ยพราหมณ์ก็ได้รับนิมิตจากพระเจ้าว่าภรรยาของเขาเนี่ยตกอยู่ในเคราะห์กรรมหนักมาก ทางเดียวที่จะรอดนะคะ ก็คือว่าต้องให้เมียเขาเนี่ยอดอาหารนั่นเองค่ะ วันหนึ่งนะคะที่พราหมณ์ก็ออกไปนอกเมืองค่ะ ทิ้งภรรยากับลูกๆไว้ตามลำพัง เมียของเขานะคะ ก็เตรียมอาหารให้ลูกๆค่ะ แต่ว่าเผลอไปค่ะ ไปชิมอาหารก็เลยทำให้เมียของเขาเนี่ยแปลงร่างกายเป็นแพะทันทีค่ะ พอพราหมณ์กลับมาบ้านเนี่ยตกอกตกใจมากค่ะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยสร้างคอกขึ้นมาค่ะ คอกเป็นคอกกั้นแพะเอาไว้นะคะ ไม่ให้เมียออกไปไหนค่ะ ผ่านไปหนึ่งปีนะคะ พราหมณ์ก็ได้แต่งงานใหม่ค่ะ กับหญิงสาวคนหนึ่งที่แบบสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะหน้าตาสวยเนี่ย แต่ว่าเมียใหม่ของเขานะคะ ก็ร้ายมากเลยค่ะ แล้วก็เกลียดลูกเลี้ยงมากๆนะคะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เจ้าแม่เลี้ยงคนนี้ก็เลยคิดแผนนะคะ ไม่ยอมให้ลูกนะคะ กินข้าวค่ะ ลูกนี่หมายถึงลูกเลี้ยงเขานะคะ จนทำให้ลูกเลี้ยงเนี่ยก็วิ่งกลับไปร้องไห้นะคะ ที่แม่แพะค่ะ แม่แพะก็บอกว่าถ้าเจ้าหิวนะ ก็ให้เอาไม้นะ ขูดขูดตีนะคะ ที่เขาของแม่แพะค่ะ และอาหารเนี่ยก็จะหล่นลงมา นั่นก็เลยทำให้ลูกๆของเขานะคะ มีอาหารกินไม่อดตายค่ะ ฝั่งเจ้าแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยก็เลยสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมให้อดข้าวอดน้ำก็ยังอยู่รอดไม่หิวตาย ก็เลยส่งให้ลูกของตัวเองนะคะ ไปสอดแนมค่ะ ปรากฏว่ารู้ความจริงนะคะ ว่าแม่แพะของนะของของลูกเลี้ยงนะคะ ก็คือเมียเก่าของพราหมณ์นั่นเองค่ะ ด้วยความร้ายกาจนางก็เลยออกอุบายว่านางไม่สบายมากๆค่ะ จะตายอยู่แล้วนะคะ บอกพราหมณ์ค่ะว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้นางรอดได้เนี่ยก็ต้องเอาแพะมาบูชายัญค่ะ ส่วนพราหมณ์นะคะก็หลงรักมากค่ะ ก็เลยฆ่าแพะเสียเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ลูกสาวของแม่แพะเนี่ยค่ะ ก็อาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำบังเอิญค่ะทำเครื่องประดับที่สวมจมูกไว้นะคะ ตกลงไปในน้ำแล้วก็มีปลาตัวหนึ่งค่ะ มากินเครื่องประดับอันนั้น ต่อมาเจ้าปลานั้นเนี่ยก็ถูกจับโดยชาวประมงนะคะ แล้วเอาปลามาขาย ปลาตัวนั้นเนี่ยถูกเอาไปทำอาหารให้กับพระราชา พระราชาที่กำลังจะกินปลาเข้าไปก็สะดุดกับเครื่องเครื่องประดับทองนะคะ จนออกคำสั่งให้ทหารทุกคนค่ะ ไปตามหาเจ้าของของเครื่องประดับอันนี้ค่ะ พอค้นไปค้นมาก็เจอผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็เลยแต่งงานกันในที่สุด อันนี้ก็เลยจบแบบนี้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือ Cinderella นะคะ เวอร์ชั่นแบบงงๆมากเลยนะคะ เวอร์ชั่นนี้นะคะของนิทานแคชเมียร์นั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ